สวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่กันในเพจของวีรชัยเภสัชนะครับ หรือว่าใครที่ตามดูในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์คำว่าออนไลน์วีรชัยนะครับ ก็จะขึ้นช่องขึ้นมาเลยนะครับ ช่องของร้านวีรชัย โอเค วันนี้นะครับแอดมินมีทางด้านสายออกซิเจนนะครับ มานำเสนอกับทุกคนนะครับ ทางด้านของประเภทนะครับ ว่ามันมีกี่ประเภทแบบไหนใช้กับคนไข้กลุ่มใดบ้าง เนื่องจากที่ว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นถังออกซิเจนเอง หรือว่าจะเป็นทางด้านของเครื่องผลิตออกซิเจนที่เป็นไฟฟ้าเองนะครับ มีคนเสนอขายกันเยอะแยะเลยนะครับ ในเพจหรือว่าตามกลุ่ม Facebook นะครับ ราคาก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับ บางอย่างก็จะเป็นของแบบขาดตลาดแบบชุดเกหรือถังออกซิเจนเนี่ยก็จะขาดตลาดไปแล้ว แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นชุดอุปกรณ์ต่อพ่วงถ้าไม่มีก็ใช้ไม่ได้เลย ก็จะเป็นทางด้านของสายออกซิเจนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่หาอยู่นะครับ ก็เอาไว้เป็น choice นะครับ แล้วก็ดูได้ว่าความต้องการของคนไข้นะครับท่านใดใช้แบบใดบ้าง โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งทางผมเนี่ยจะแยกออกมาเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆ ก็คือประเภทของผู้ป่วยที่ใช้ลักษณะของสายออกซิเจนแบบ nasal คือแบบแหย่จมูกนะครับ หรือการครอบระหว่างจมูกถึงบริเวณปากนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับก็คือคนไข้แบบเจาะคอโอเค เรามาดูประเภทแรกกันก่อนเลย ประเภทแรกก็จะเป็น nasal Canular nasal Canular ก็คือสายแหย่จมูกนะครับ เป็นสายออกซิเจนแหย่จมูกแบบปกตินั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมเอาทางด้านของหัวนี้ให้ดู โอเค ก็จะเป็นหัวอย่างนี้ครับ เอาไว้แหย่จมูกนั่นเองนะครับ ก็จะมีความโค้งงอเล็กน้อยนะครับ นะตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งแบบเด็กและผู้ใหญ่ แบบเด็กก็จะมีไซส์เล็กออกมาหน่อยเหมาะกับเด็ก ซึ่งข้อดีของมันคือ 1 หาง่ายครับ แต่ว่าข้อเสียก็มีอยู่นะ นั่นก็คือทุกคนนะครับ ทุกท่านจะต้องระวังเวลาใส่นะครับ ตัวเนี้ย เราต้องใส่ให้ถูกทางนะครับ ถ้าเกิดนำตัวเนี้ย ด้านงอมันอะ แหย่เข้าไปชนทางด้านของ เพดานของจมูกเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดอาการแสบอักเสบ หรือในเคสหนักๆก็อาจจะทำให้เป็นแผลได้เลย นี่คือข้อควรระวังนะครับสำหรับตัวสายชนิดของ nasal Canular ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ Oxygen Mask จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่คือหน้าตาของหน้ากากแบบ Oxygen Mask ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของเหล็กนะครับ เวลาใส่ก็จะกระชับนะครับนี่สามารถกดบีบได้ สายตรงนี้ก็จะเป็นสายแบบชนิดที่ยืดนี่เอาท่อตรงนี้มาต่อเข้าตรงนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือเจ้าตัวเนี่ยใส่แล้วจะไม่รำคาญนะครับสำหรับผู้ป่วยบางคนนะครับที่ใส่แล้วรู้สึกรำคาญที่รูจมูกนะครับ ใช้ตัวเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลย ตัวนี้ก็มีข้อเสียอยู่ ข้อเสียของมันก็คืออาจจะทำให้บริเวณหลังหูเนี่ยเกิดอาการเป็นแผลได้นะเวลาเราใส่ไปนานๆ วิธีแก้ไขง่ายๆ ก็คือเราหาตัวเป็นซิลิโคนนะครับ หรืออะไรก็ได้ที่มีความนุ่ม ครับสักหน่อยเอามาใส่ระหว่างตัวนี้ครับ ตัวแมสตัวเนี้ยเนี่ยตัวสายตัวเนี้ยนะก็จะทำให้ลดอาการอักเสบเป็นแผลได้นั่นเอง ก็จะมีทั้งไซส์เด็กและก็ผู้ใหญ่นะครับตัวนี้นะ ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ Oxygen Mask with Bag นะครับ ตัวเนี้ย มันคือหน้ากากออกซิเจนแบบมีถุงแบบมีถุงเหมาะกับใครแบบมีถุงเนี่ยเหมาะกับผู้ป่วยที่ต้องการออกซิเจนในปริมาณที่เยอะมันจะรับทางด้านของออกซิเจนได้มากสูงสุดถึง10 ลิตรเลยซึ่งตัวนี้จะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างจากตัวของออกซิเจน mask หรือว่า nasal Canular แบบธรรมดาก็คือตัวนี้นะครับ สมมุติว่าคุณแกะออกมาเนี่ย คุณจะต้องเอานิ้วนะครับอุด บริเวณของปากนะครับ ปากถุงตรงนี้เวลาออกซิเจนมาในถุงเนี่ยให้มันพองเหมือนเราเป่าลูกโป่งครับให้มันพองตึงนะครับ ตึงเพื่ออะไร 1 เพื่อให้ออกซิเจนปริมาณ10 ลิตรเนี่ยเข้าไปอยู่ในนี้ 2 เพื่อดูรอยรั่วนะครับผมเพื่อดูรอยรั่วนะว่ามีรอยรั่วจุดใดบ้างนะครับ เวลาลมเต็มแล้วนะครับ ให้คุณนะครับอุดตรงนี้เหมือนเดิมนะอุดตรงนี้เหมือนเดิมให้ลมทางด้านของถุงตรงนี้มาตึงนะครับเสร็จแล้วก็ไปครอบใส่ทางด้านของผู้ป่วยโอเคข้อควรระวังคือ1เลยบริเวณหูนะครับนี่ตรงนี้อาจจะเกิดเป็นอาการอักเสบแผลได้ก็วิธีแก้ไขก็หาเป็นซิลิโคนหรืออะไรก็ได้นะครับที่มีความนุ่มนิ่มเนี่ย เอามาใส่บริเวณนี้นะครับก็จะช่วยลดอาการเกิดแผลหรืออักเสบได้นะครับส่วนตัวนี้ข้อควรระวังคือการเป็นรูรั่วนะครับรูรั่วหรือชำรุดนั่นเองก็ต้องสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น แบบออกซิเจน mask with bag นะครับโอเคแบบมีถุงนะ ต่อมาจะเป็นตัวทางด้านของ nebulizer นะครับ nebulizer mask nebulizer คืออะไร nebulizer mask ก็คือหน้ากากพ่นยานั่นเองซึ่งถ้าใครสังเกตดูเนี่ย สมมติว่าคุณไปร้านขายเวชภัณฑ์หรือว่าร้านขายอุปกรณ์การแพทย์คุณเห็นแบบเนี้ยคุณอาจจะซื้อไปเลยทั้งที่คุณไม่ได้ต้องใช้แบบพ่นยาอย่างเงี้ยเนี่ย มันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับสำหรับตัวหน้ากากแตกต่างกันแค่นิดเดียวก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นกระบอก นะครับกระบอกปั่นยาแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นสายแบบใส่ไปเลยนะครับนี่คือข้อแตกต่างตัวขวามือของผมเนี่ยตัวเนี้ยเป็นแบบออกซิเจน mask ธรรมดาแต่ตัวเนี้ยเป็นตัว nebulizer mask นี่คือข้อสังเกตข้อควรระวังก็แบบเดิมครับตัวนี้เลยทางด้านของสายนะฮะอาจจะทำรัดหูจนเกิดอาการอักเสบแผลได้นะครับตัวนี้ก็ควรทำความสะอาดตรงนี้นะครับให้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวปั่นยาสำหรับหน้ากากตัวเนี้ยจะต้องใช้ปริมาณออกซิเจนหรือลมในการเป่าทางด้านของตัวยาเป็นละอองนะครับละอองฝอยเนี่ยมันต้องใช้ลักษณะของออกซิเจนที่แรงมากๆถ้าเป็นถังออกซิเจนคุณก็ปั่นไปเลยถ้าเกิดว่าเป็นเครื่องผลิตออกซิเจนของคุณนะครับเป็นแบบชนิดไฟฟ้ามีฟังก์ชันพ่นยาด้วยนะครับหรือไม่ก็ซื้อเป็นทางด้านของเครื่องพ่นยานะครับก็จะมีขายอยู่ rate ราคาประมาณ 1,500-2,000 แบบนี้นะครับต่อมานะครับเป็นประเภทที่2แล้วนะครับประเภทที่2ก็จะเป็นผู้ป่วยเจาะคอโอเคสำหรับผู้ป่วยเจาะคอเนี่ยก็คือเขาจะไม่สามารถหายใจเองทางจมูกได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับผมหน้ากากสำหรับผู้ป่วยเจาะคอนั่นเองก็ต้องคล้องแต่ด้านหลังมานะครับแล้วก็ทำการผูกเชือกนะ นี่ตัวนี้ก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับข้อเสียของมัน นะครับ ก็คือเราต้องระวังตัวเนี้ยมันเลื่อนต้องดูแลนะครับทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคนไข้เจาะคออาจจะมีเสมหะออกมาปะปนนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยเลอะได้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอธิบายนะครับแมสประเภทต่างๆนะครับว่ามีแบบใดบ้าง เพื่อเป็นข้อในการตัดสินใจนะครับในการเลือกหาคุณซื้อไปเหมาะกับคนไข้ประเภทใดบ้าง ถ้ามีทางด้านของข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ผมก็วันนี้เราต้องขอไปก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนแหละ โอเคครับ สวัสดีครับ